สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่
ยี่สิบสี่ครับพี่น้อง
ค่ะยี่สิบสี่ มีนาคมหกสิบเจ็ดเนาะค่ะยี่สิบสี่อีก อีกจักมือเท่าอีกเจ็ดมือ
ครับ
ค่ะอีกเจ็ดวันค่ะท่านผู้ชม หวยออก <laughs> ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้แอดแสงเดือนมาแล้วค่ะแอดแสงเดือนงวดว่าหันนี่ เขาแต่ตัวเด่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเขาแต่ตัวเด่นอ่า
ครับ
เลขอ่า ประกบคู่เพิ่นหลุดค่ะท่านผู้ชม ประกบคู่หลุดค่ะ สู่ต่อสู่กันไหมเลขวิเขาไม่หลุดพึ่งมาพึ่งได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะแล้วกาของเลขอามานี่ เพิ่นเว้าอยู่ในคลิปอยู่ค่ะอาจารย์ศรีสะเกษเพิ่นว่าถ้างวดว่างหันนี่ถ้าหลุดเพิ่นว่าเพิ่นจะขอเบรกแต่ว่าน้ำเชี่ยจะ ลองไปถามอาจารย์เบิ่งอีกก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพราะว่า เพิ่นว่ามันเฮ็ดให้พี่น้องเสียเงิน
ครับ
ค่ะเลขบ่เข้าค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ เอ่อว่าอามาคือนานมาแท้งวดนี้คือช้าแท้ค่ะ ก็สิแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ได้รู้เนาะ
ครับผม
ค่ะ แบบเพิ่นก็บ่อยากปล่อยนะคะท่านผู้ชมมันหลุดหลายงวดแล้วค่ะแต่ว่างวดว่าหันเพิ่นให้เก่าเนาะ
เมียนกลับหัวเนาะ
ค่ะ กลับหัวค่ะท่านผู้ชมมันก็ถือว่าบ่ถูกดอกอันนี้เว้าสู่กันฟังค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แจ้งข่าวค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นว่าเมื่อคืนคือบ่เห็นลงคลิปพากันไปไส
ไฟดับ <laughs> พี่น้อง
ไฟดับแต่สี่โมงแลงค่ะท่านผู้ชม
ล่มแห้ง
ลมฝนตกนี่ค่ะฝนตกแต่ว่าน้ำก็เต็มอยู่เดะค่ะแต่ว่ามันมันแห้งเร็ว
แม่นซึมไว้เนาะ
มันมันแดดไง
ครับ
มันแดด ให้ว่า เมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม โหลดคลิปก็บ่ได้แบตก็หมดค่ะ ไฟก็พุ่นแหมค่ะไฟมาเที่ยงคืนพุ่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ พี่น้องหลายท่านเพิ่นก็แฟนคลับของเฮาตัวยงเนาะเพิ่นก็รอค่ะ
แม่นก่อนนอนเช่นเคย
ค่ะก่อนนอนเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม มื้อแลงนี่ล่ะค่ะมื้อแลงเพราะว่าหมู่บ้านน้ำเชี่ยว่าจะปล่อยเลขอัน ทีมแรกเจ็ดสำนักกันนะ
<laughs> ครับ
ค่ะเป็นมื้อแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเป็นมื้อแลงค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณตัวเลขของ แอดแสงเดือนแล้วก็ เอฟ ซี ใจดีส่งให้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆมาเบิ่งเลขล่างกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะท่านผู้ชมเลขล่างเพิ่นค่ะ
ครับ
เลขมาล่างค่ะ ติดเจ็ดอีดี
ติดเจ็ดเนาะต้องมีให้เห็นครับ
ค่ะ ค่ะติดเจ็ด แต่ว่าเพิ่นบางงวดเพิ่นก็กอดข้อกันมา ค่ะ แต่ว่าเพิ่นมีสี่ตัว ก็จะไปเทียบส้นกับหนูน้ำแน่อาจารย์ม่อมแม่มแน่จังสี่
ครับ
หลักสิบล่างแม่นแม่นแน่จังสี่ ค่ะขันมันชนกัน ก็แสดงว่าตัวนั้นต้องมาค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดแสงเดือนน้ำเชี่ยเพิ่นมี อ่า ที่สังเกต เป็นครูใหม่ที่ใหม่ให้ค่ะคือจังปูสมไส้กับอ่า อ่าปูแหลม
ครับ
ค่ะเพิ่นประกบกันมาค่ะท่านผู้ชมอันนั้นเลขบน อันนี้เป็นเลขล่างเดี๋ยวน้ำเชี่ยให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชมว่าจะเป็นสำนักใด ค่ะ เลขบนเพิ่นกับเขาอยู่ค่ะท่านผู้ชม สิบหน่วยบน มาอีหลีเนาะ
แม่น
ค่ะสิบหน่วยบนถ้าได้แบบนี้สิบหน่วยบนสี่ตัว ทุกงวดต้องติดเอ่อสี่ตัวนี้ก็โอเคอยู่เด้
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม มาดูงวดใหม่กันค่ะเลขประกบคู่รางเพิ่นยังบ่มาเด้อค่ะขันมาน้ำเสียสีฟ้าลงไห้เด้อค่ะยังไม่มาค่ะ นี่ค่ะขอสังเกตของน้ำเสียนาเสียดายเนาะท้องเนี่ย
ครับ
อาจารย์เพิ่นไปเน้นเก่า ค่ะก็มาแล้วดิเก้าเจ็ดเก้าแปด คันเพิ่นประกบเอ่อ เจ็ดนี่เพิ่นสิเอาเจ็ดแปดบ่เนาะ
ครับเป็นไปได้เนาะ
<laughs> นี่ค่ะเนาะค่ะ ขอสังเกตขอ วิเคราะห์เนาะค่ะท่านผู้ชมของน้ำเชี่ย มื้อแลงพี่น้องอย่าพลาดเด้อค่ะคันไฟบ่ดับค่ะ <laughs> ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมแอดแสงเดือนชนกันที่เจ็ดเนี่ย
ครับ
ผู้นี้มี มีสามผู้นี้มีสี่ชนกันตัวไหนมาตัวนั้นค่ะแต่ว่าอาจารย์โคราชเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปขอน้ำอาจารย์มาเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะแอดแสงเดือน อันนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่ค่ะสองสามสี่หกค่ะสองสามสี่หกค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ตัวนี้ดังมากลางนี่นี่
ครับ
สองกับหกดังมาก
สองกับหก
ค่ะ
เฉพาะน้ำเชี่ยบ่หรือว่าที่เห็นเห็น แต่ว่าเห็นอยังน้ำเชี่ยหลายอยู่เดะ
เอ่อ แมน
ครับ
น้ำเสียก็มักคือกันค่ะท่านผู้ชมสองกับหก สองกับหกล่าง แต่คิดในใจนะค่ะท่านผู้ชมว่าเลขงวดนี้ล่างนี่ต้องมีศูนย์ ศูนย์มักอยู่แล้วค่ะมักในใจตาต่องวดเลยค่ะศูนย์นี่ บ่รู้ว่าสิศูนย์หยังตอนนี้มักศูนย์หกกับศูนย์ ศูนย์สองนี่ยังยังบ่เท่าใด แต่ก็มักศูนย์สามพร้อมนี่ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หก ขวมศูนย์สี่ซะเนาะบัดนี้ หรือว่าจะเอาสี่ตัวของแอดแสงเดือนก็ได้นะสำหรับน้ำเชียจะเอาเลขศูนย์ประกบนะ
ครับ เป็นไปได้
เดี๋ยวรอเจ็ดสมัครของน้ำเชียก่อนค่ะเมื่อคืนว่าจะเริ่มทีมแรกกะไฟดับเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ ที่เอา
ไฟดับ
เอาหลักสิบหลักหน่วยเพิ่นมาดูแสงเดือนไหมหม้องเก่าไหม
หืม
เดี๋ยวรอมันบ่
อันนี้รออยู่
อ่าพอดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับผมถ้าไปเบิ่งของ แอดบนดินแผ่นฟ้าเนาะ เลขก็จะหายไปอีกสองตัวครับผมเก้ากับศูนย์นี่งวดบ่หัน ก็จะเหลือหนึ่งกับสองน้ำเชียเนาะ
อืมเพิ่นเพิ่นดับเก้ากับศูนย์
แม่น ต้องมาเบิ่งจุดนี้นำอีก
อืมแต่ว่าเพิ่นทันได้ได้
ครับรอก่อนเด้อครับผม
เพิ่นดับเก้ากับศูนย์แต่ว่า เอฟ ซี ว่าเก้าดังงวดว่าหัน
เออแม่นแม่น
เฮาสู้บ่ได้ <laughs> เก้าดังบัดนี้อัน
มา
แอดบนดินผันสนะดิบัด
ครับ
เก้ากับศูนย์ก็พอสำเนียงอ่ะเอาอยู่ ค่ะ นี่นี่ก็สั่นคันได้อัน ของของเพิ่นว่าหลักสิบและหลักหน่วยบนเนาะ
ครับ
ของแอดแสงเดือนคันได้น้ำเชี่ยจะเอาไปเทียบของแอดบนดินแผ่นฟ้าคันแอดบนดินแผ่นฟ้าเพิ่นดับสี่กับห้าเนาะ
ครับ
คันแอดแสงเดือนมีสี่กับห้าเพิ่นก็จะเหลือสองตัวคือจะงวดนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ เพิ่นก็จะเหลือหนึ่งกับสองนั่น
ครับ
บาดนี้เอาเลขสิไปอยู่ไสล่ะบาดนี้
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมอ่ามื้อนี้น้ำเชี่ยจะไปแก้บนค่ะ แก้บนอยู่วัดเอ่ออยู่ยังก็เถอะ
พระธาตุโพนทองครับพี่น้องพระธาตุโพนทอง
ค่ะอยู่ ค่ะ
ที่เคยไปเฮ็ดประจำแล้วครับผม
สามเดือนไปหนึ่งครั้งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเอ่อ น้ำเชี่ยเก่าๆมาเชียขอ แจ้งข่าวถึง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่เพิ่นอ่าสั่งแคบหมูมา
ครับผม
ค่ะ อ่า หมูแพงค่ะท่านผู้ชมหมูขึ้นราคา
ครับ
ค่ะแล้วเฮาสั่งไปสองร้อยกิโลให้เฮาได้แค่ เจ็ดสิบแปดสิบกิโล
ครับ
แล้วบัดนี้ต้องไปเอาไปกลับแปดสิบกิโล <laughs> มันคุ้มบ่เอามาเสีย
แม่น ตอนนี้บอกเลยครับผมว่า
<laughs> แต่เลือดตน
บ่ <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
ถือว่าครับผมลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองผิดลองถูกเนาะค่ะแต่ว่าน้ำเชียก็ส่งไลน์ไปบอก
เห็นแล้วแม่น ครับ
เอฟ ซี หลายท่านอยู่บางท่านก็บ่ได้ส่งบ่ได้บอกไล่ ไล่บ่ทันค่ะท่านผู้ชมก็ก็เลยประกาศไปถึงใน ในอยู่ในคลิปนี้
ครับขอขอบพระคุณพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ที่อยากอุดหนุนเนาะครับผม
ค่ะ แม่นเพิ่นว่าอ่าไม่เป็นไรน้ำเชียแม่รออ่าถ้ามีอะไรมาใหม่จะรอค่ะ
ครับ
ถ้ามันขาดทุนไปไม่ได้ก็หยุดหาอันใหม่มาโอ้เพิ่นจะดีน้ำเฮาเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มันแบบว่าเก่ามาเชียร์ก็พยายามสั่งหลายหลายบริษัทค่ะแต่เขาก็บ่ให้เฮาตามยอดที่ เฮาสั่งไป
แม่น
แถมยังแบบว่าให้ไปเอาของมื้อรุ่นมื้อรุ่นจังซี่สามวันไปครั้งหนึ่งจังซี่ มันก็เลย อ่าแต่ว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นได้ของก็เพิ่นก็สั่งมาเพิ่มอีกนะ
ครับ
ค่ะต้องขอโทษที่แฟนคลับที่เพิ่นสั่งมาบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม ต้องขอหยุดก่อนค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่า มันมันมันติดขัดตรงที่ว่าเราสั่งของไปสองร้อย สามร้อยจังซี้
บ่ได้ตามจำนวน
บ่ได้ตามจำนวนแล้วก็ตีรถไปอีกค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
ครับ
โอ้ย <laughs> เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไปแก้บนนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมคืนนี้ก่อนนอนพี่น้องอย่าเผลออย่าผลาดเด้อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้ำเชี่ยไปสามเดือนไปครั้งหนึ่งตอนนั้นมันเข้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ครับ
ค่ะ เข้าลาวพร้อมเข้าไทยพร้อมสิบเจ็ดมกรานั่นค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
มาเบิ่งงวดนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ